ที่จะบอกรายละเอียดหลายๆอย่างที่พ่อค้าทำเบื้องหลังมาก่อน
เก่งมาก
แล้วไต่เต้าเป็นตัวประกอบตัวเล็กๆค่าตัว500 600อยากเป็นดาราไง
เออ
จบสายนี้มานิเทศศาสตร์วิทยุโทรทัศน์
วิทยาศาสตร์
การมาตำส้มตำนี้ก็ปริญญาตรีนะคะ <laughs> ไม่ใช่แบบไม่มีการศึกษาใช่นะครับแต่ด้วยความที่ยุคสมัยล่ะอันนี้ติดกล้องไหม
ส้มตำปริญญาด้วย ส้มตำปริญญา
ยุคสมัยอ่ะคือช่วงโควิดพ่อค้าก็เลยไม่มีงานก็เลยมาตำส้มตำครับ อยากเป็นดาราไง
ตำไปตำมาก็เลยมีลูกค้าเยอะเนาะก็เลยทำเรื่อย
ใช่ จริงๆเราจบสูงหรือจบไม่สูงมันไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่ใจมากกว่าในการทำอาหารหรือทำอะไรก็ตามแต่ บางทีไม่ใช่มีแค่ตำรับตำรานะ บทเรียนนะจากประสบการณ์จริงชีวิตจริงปริญญาตรีชีวิตไงครับ จบปริญญาใบมาแล้วก็ปริญญาชีวิตเราต้องลุยแล้วทีเนี้ย
ๆปริญญาชีวิต
เห็นจบด็อกเตอร์ก็มาค้าขายธุรกิจอาหารเนี่ยนะครับมันไว้หลายๆอย่างไม่ได้ตอบโจทย์ว่าทุกคนมีการศึกษาทุกคนทำไม่ได้ทุกคนไม่มีทุกอย่างทุกคนทำไม่ได้ไม่ใช่นะ
เนาะ
การเรียนรู้คือทุกวันครับคือทุกวันเรียนรู้ได้ยิ่งตอนนี้แพลตฟอร์ม TikTok YouTube เนี่ยเรียนรู้กันเลยใช้ให้ผิดก็ผิดใช้ให้ถูกก็ถูกครับประมาณนี้
ต้องสื่อสารนิดนึงเนาะ
ใส่สื่อสารนิดนึง ไม่ได้มานั่งบอกว่าจบอะไรนะนี่เป็นพ่อค้าส้มตำพอ
พ่อค้าส้มตำปริญญา
5 4 3 2 action
Action
โอ้ยหน้าผมเส้นผมบังหน้าเนี่ยก้อง ศรัณย์เป็นดูแลนัก
อ๋อ
ศิลปินดาราด้วย
เอาไป set up หมดเลยใช่ไหม
นะ เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวมานะครับแล้วประกวดเดอะสตาร์ด้วย จริงๆอ่ะพ่อค้าประสบการณ์เยอะ casting นักแสดง เอ็กแซก GMM แกรมมี่นะทำนี้ ทำมาเยอะเลย อยากจะเป็นดาราไงไต่เต้าเอา <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูจะตายเนี่ยป้อนงานนะครับ เพลงดังๆก็คือเห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะนั่นแหละคนได้รู้จักในนามนักแสดงนะครับตอนนั้นโอกาสจากบริษัทอาสยามแล้วก็ RS จำกัดมหาชนด้วย ให้โอกาสไปเล่น MV เนาะ ก็มีงานเข้ามาช่อง3ช่อง7นะครับ นักจัดรายการวิทยุด้วย MC พิตตี้ พิธีกรทำมาหมดเลย แต่ประสบความสำเร็จไหม <laughs> ตำส้มตำนี่แหละคนรู้จักในนามส้มตำ ในนามพ่อค้าส้มตำมากกว่า
อ้าวทำไปเล่นไปผมเห็นหลายๆคนนี่หลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่ธรรมดาเนี่ย
เรียบร้อยเนาะ
วันหนึ่งเอาไปมาได้หลายพันเกือบหมื่น
มันลื่นนะนี่ทุกคนมันลื่นนะนี่
มันลื่นพื้นลื่นเพราะฝนตก
<laughs> บอกไปแล้วนะหัว ต้องตั้งแต่
แต่ต้น
ช่วงหัวค่ำเนาะเป็นภาพจำลองว่ามันลื่นนะครับยิ่งฝนตกอย่างเงี้ย
อ่า
ใส่ส้นสูงไหมวันนี้ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่มันก็สะดวกสบายหน่อยไม่งื้องัก ใครจะไปใส่รองเท้าอ่ะเกือบ5 นาที10 นาทีนะช่วงที่เป็นกระแสดราม่าต้องรีบมาตำส้มตำเลยใส่ส้นสูงคุณแม่ คู่เล็กด้วยตีนใหญ่ด้วยแล้ว <laughs> มันหลายๆอย่างนะถ้าใส่ส้นสูงอ่ะมันจะอย่างนี้นะครับของเรามี2ออเดอร์นะครับ1